บิลนี้สะสมรายการนะคะ รวมกับบิลเดือนหน้าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกรอบทองนะฮะ ก่อนอื่นก็ไปเลี่ยมกันก่อนครับผม
หนึ่ง
มาเลยครับ นี่ ร้านทองนะครับ สวัสดีครับ ก็ถึงร้านทองแล้วนะฮะ นี่มีเจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเลือกกรอบก่อนนะครับ นี่ครับผมทรงนี้ฮะ
ถ้าเป็นบิลนี้สะสมก่อน
จะเข้ากรอบได้หรือเปล่า เข้าเหรียญได้หรือเปล่าครับ
โอนหรือเงินสดดีคะ
ก็ลองเอาใส่ดูครับ
เงินสด
จะพอดีไหมฮะ นี่ครับ เหรียญชนะจนนะครับ นี่ทรงนี้ฮะ ได้เลยครับ ได้เลยฮะ สวยเลยครับ
บิลนี้สะสมรายการนะคะ
เป็นพับหลังนะฮะ พับหลังเลี่ยมกันน้ำ เห็นไหมฮะ เดี๋ยว
ขออนุญาตนะคะ
เราค่อยมารับครับ ทอง เก้าเค นะครับ เนื้อทองจริงนะฮะ จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม สิบเค นะฮะ ทองก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก สิบสี่เค นะฮะ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเค ทองก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเค นะครับ ทอง เก้าสิบ ยี่สิบสองเค จะเป็นทอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบสามเค นะครับ ก็จะเป็นทองรูปพรรณนะฮะ ที่เราใส่กันอยู่นี่ครับ เก้าสิบหกจุดห้า มาถึง ยี่สิบสี่เค ครับผม จะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือนิยมเรียกกันว่าทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม เราก็ได้เวลานัดรับพระแล้วนะฮะ ที่เราเอามาเลี่ยมไว้ครับ ไปกันเลยครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขอชมหน่อยครับ มีกล้องไหมครับ นี่ครับผม ก็จะส่องนิดนึงนะฮะ เลี่ยมเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยเลยครับ อ๋อ นี่ครับ จะนำมาเลี่ยมสององค์นะครับ เป็นล็อกเก็ตนะฮะ แล้วก็ชนะจนกระไหลลงยาเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบทอง เก้าสิบ นะครับ ของทางร้านทองนะฮะ ก็สวยครับ
กำลังสวยเลย
สวยเลยครับ โอ้สวยเลย สวยเลยสวยเลย อย่าลืมใบรับประกันทองนะฮะนี่นะครับก็จะเป็น มีน้ำหนักนะฮะมีราคานะครับแล้วก็มีรุ่นนะครับที่เอาไปเลี่ยมนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกรอบกันที่บ้านนะครับกรอบทองเก้าสิบ แปดสิบเป็นยังไงฮะ เรามาชมนะฮะ ทองแปดสิบนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้นะครับกรอบเหรียญนี้จะเป็นทองแปดสิบนะครับ เห็นไหมฮะ มันต่างกันยังไงครับกับทองเก้าสิบ ทองเก้าสิบเดี๋ยวจะมาให้ดูนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นทองเก้าสิบนะครับชนะจน อันนี้ก็ทองเก้าสิบครับ นี่ ทองเก้าสิบนะครับ อันไหนอีกทองเก้าสิบ อันนี้ก็ทองเก้าสิบนะครับไตรมาส พวกนี้จะเป็นทองแปดสิบนะฮะนี่นะฮะ เหรียญลายเซ็นทองแปดสิบ อายุยืนแปดสิบนะครับ อันนี้ก็จะ ส่งน้ำก็แปดสิบครับทองแปดสิบ อันไหนอีก นี่ไตรมาสขาวนะฮะทองแปดสิบนะครับพวกนี้จะเป็นทองแปดสิบนะฮะ เปรียบเทียบดูครับกับทองเก้าสิบ จะเป็นยังไงฮะ ดูอย่างนี้ฮะ ไม่รู้เลยนะครับว่าอันไหนเก้าสิบ แปดสิบนะครับนี่ นะครับ ทองแปดสิบนะครับที่ห่วง นะฮะส่วนใหญ่จะไม่ตอกนะครับ จะไม่ตอกเปอร์เซ็นต์ที่ห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดูครับ เป็นยังไงฮะตอกอะไรอยู่ที่ห่วง นี่ครับไม่มีตอกอะไรเลยนะครับ ดูฮะ ไม่มีตอกอะไรเลย นะครับ ดูทองเก้าสิบครับ เก้าสิบมีตอกอะไรไหม นี่เห็นแวบๆแล้วครับ นี่ครับผม เห็นไหมฮะจะตอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ดูฮะ เหรียญไตรมาสนะครับอ่าทองเก้าสิบ เรามาดูเหรียญอ่า ชนะโจรทองเก้าสิบเหมือนกันจะมีตอกอะไรไหม นี่เห็นแวบๆแล้วครับ นี่ครับ รู้สึกจะ ตอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อยู่ตรงไหนนี่ข้างล่างครับเห็นไหมฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทองเก้าสิบนะฮะ แต่ตอกแปดสิบ อย่าเพิ่งงงครับอย่าเพิ่งงง ฮะเดี๋ยวมาดู ล็อกเก็ตเก้าสิบเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ตอกแปดสิบนะครับ นี่ ตอกแปดสิบ ส่วนทองแปดสิบไม่ได้ตอกอะไรครับ ไม่ได้ตอกอะไรนะฮะ ไม่ได้ตอกแปดสิบนะครับทองแปดสิบ คือทองเก้าสิบครับผม คือเปอร์เซ็นต์ที่จริงอะ เปอร์เซ็นต์ที่จริงนะครับมันจะเป็น เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับทองแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนื้อทองนะฮะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เขานิยมเรียกกันว่าทองเก้าสิบนะครับ แต่เนื้อทองจริงๆนะฮะจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ทองแปดสิบที่นิยมเรียกกันว่าแปดสิบ แปดสิบเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็จะต่ำนะฮะ ต่ำเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณหกสิบกว่านะครับเนื้อทอง หกสิบประมาณหกสิบสามนะครับ ก็ อีก ยี่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนผสมอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองแดงเป็นเงิน ทองเหลือง copper brass ดีบุก zinc พวกนี้นะฮะก็จะอยู่ในส่วนผสมที่เล็กน้อยนะครับ ทองเก้าสิบเนื้อแท้ เนื้อทองแท้นะฮะก็จะอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบก็จะเป็นพวก ที่ผสมครับที่บอกไปฮะ copper brass นะครับ แล้วก็เงินนะฮะสังกะสี zinc ทองเหลืองพวกนี้ครับจะอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ